สวัสดีคุณคือรอสใช่ไหมผมชื่อไทเลอร์ดันแคนจากสำนักงานนายอำเภอแอนเดอร์สันเคาน์ตี้นี่คือซัฟคุณเป็นอย่างไรบ้างนี่คือรอสวลาด และในช่วง แปด ปีที่ผ่านมาเขา และภรรยาของเขาเอมี่ได้ซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ ซึ่งนักสืบกำลังจะเปิดโปงผมได้รับมอบหมายให้ดูคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเพนเดนตันเมื่อปี สองพันสิบห้า เราอยากคุยกับคุณรวม ถึงพ่อแม่ของเอมี่ใหม่ และแคทที่รวมถึงคุณย่าของเอมี่บาบาร่า และไวโอเลตที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านของพวกเขาเมื่อปี สองพันสิบห้า ทำให้ตำรวจต้องเผชิญกับภารกิจอันหนักหน่วงในการคลี่คลายคดีฆาตกรรมสี่ศพในฐานะสมาชิกครอบครัวเราต้องการคำตอบแต่ไม่มีใครรู้เลยว่ารอสและเอมี่คือฆาตกรมาตลอดเราไม่ได้มาที่นี่ เพราะเราคิดว่าคุณทำ หรือคุณอาจจะทำเรารู้ว่าคุณทำมันหลักฐานมันกำลังกองพะเนินคุณไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องนี้ผมบอกคุณเลย The Case Summary วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันสิบห้า ไมค์และแคทที่สกอตพร้อมด้วยมารดาของพวกเขาบาบาร่า และไวโอเลตถูกพบว่าถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านรถพ่วงของพวกเขาทุกคนมีบาดแผลคล้ายกัน คอถูกเฉือนและมีบาดแผลจากกระสุนปืนที่ศีรษะ ซึ่งถูกยิงหลังจากเสียชีวิตแล้วพวกเขายังมีบาดแผลจากมีดที่มือแสดงให้เห็นว่า แต่ละคนพยายามต่อสู้ก่อนถูกฆ่ามีรอยมือเปื้อนเลือดบนประตู และผนังแสดงว่ามีคนพยายามหนีหลังจากถูกแทงฉากที่น่าสะพรึงกลัวในบ้านรถพ่วงนั้นไม่มีใครสังเกตเห็นตลอดทั้งวัน จนกระทั่งเอมี่อ้างว่าเธอไปตรวจดูพ่อแม่ของเธอ และพบพวกเขานอนตายอยู่ในบ้าน และในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเอมี่ตัดสินใจโทรแจ้ง เก้าร้อยสิบเอ็ด Dialogue from เก้าร้อยสิบเอ็ด Call เก้าร้อยสิบเอ็ด สถานที่เกิดเหตุฉุกเฉินอยู่ที่ไหน เอมี่ โอ้พระเจ้าฉันต้องการให้ใครสักคนมาที่นี่ เก้าร้อยสิบเอ็ด เกิดอะไรขึ้น เอมี่ โอ้พระเจ้าที่บ้านของแม่ฉัน คนที่อยู่ในบ้านคือแม่ฉันยายของฉันและ ร้องไห้ เมื่อตำรวจแอนเดอร์สันเคาน์ตี้มาถึงที่เกิดเหตุพวกเขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งในฉากที่เต็มไปด้วยเลือดมากที่สุดที่พวกเขาเคยเห็น แต่มีบางอย่างผิดปกตินักสืบไม่พบร่องรอยการงัดแงะ และคิดว่าไม่น่าจะเป็นการปล้นเพราะมีของมีค่าหลายชิ้นถูกทิ้งไว้ในที่เห็นได้ชัดเจนในบ้านสิ่งนี้ทำให้ชัดเจนสองอย่าง ผู้รับผิดชอบต้องได้รับอนุญาตให้เข้าไปในบ้านก่อนเกิดเหตุ และพวกเขามีเพียงเป้าหมายเดียวในใจ การฆาตกรรมดูเหมือนว่าคดีนี้ต้องกระทำโดยคนใกล้ชิดกับไมค์และแคทที่แต่ด้วยหลักฐานที่ไม่เพียงพอคดีนี้ค่อยๆกลายเป็นคดีนปล่อยให้เอมี่และรอสกลับไปใช้ชีวิตปกติได้อีกครั้งเป็นเวลาหลายปี Evidence Key Points ตำรวจค้นพบรูปถ่ายที่ไมค์ส่งให้เพื่อนร่วมงานเพียงสองวันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเป็นภาพธนบัตร หนึ่งร้อย ดอลลาร์ และในบ้านรถพ่วงของเอมี่และรอสมีกองธนบัตร หนึ่งร้อย ดอลลาร์ที่จัดเรียงอย่างเรียบร้อย ซึ่งมีหมายเลขซีเรียลตรงกับของไมค์ในตอนนั้นหลักฐานนี้ถูกมองว่า เป็นเพียงสถานการณ์บังเอิญ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความบังเอิญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ตำรวจมีเหตุผล เพียงพอที่จะสงสัยว่าเอมี่และรอสอาจเป็นฆาตกรในปี สองพันยี่สิบสาม พวกเขาเปิดคดีนี้อีกครั้งเกือบหนึ่งทศวรรษหลังจากเหตุการณ์ที่ฆ่าชีวิตครอบครัวเกือบทั้งหมด นักสืบเริ่มต้นด้วยการสัมภาษณ์คนใกล้ชิดของไมค์และแคทที่เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอมี่และรอส Neighbors Interview Translate เศร้านักสืบ ลูกสาวโกรธแม่ของเธอ และไม่ให้ลูกๆไปหาแคทที่เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องนั้น เพื่อนบ้าน ดูเหมือนว่าพวกเขาพยายามช่วยเอมี่มาก และไมค์กับแคทที่ดูแลลูกๆของเธออย่างดีมันทำให้ใจของแคที่และไมค์แตกสลายเธอคิดถึงเด็กๆมาก นักสืบ แคทที่กลัวเอมี่และรอสหรือไม่ เพื่อนบ้าน เธอไม่เคยพูดว่าเธอกลัว แต่ในพื้นที่นี้ทุกคนรู้ว่าไมค์ไปตลาดนัด และซื้อวิดีโอเกมที่สามารถขายต่อได้ในราคาดี และเขาจะซื้อเครื่องประดับทองเก่าๆมีข่าวลือว่าเขามีเงินสด และของมีค่ามากมายเก็บไว้ นอกจากนี้ตำรวจยังพบวิดีโอในหน้า Facebook ของเอมี่ที่รอสและแคทที่ทะเลาะกัน โดยรอสพูดบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว ทำไมไม่ให้คุณย่าออกมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันไม่คิดว่าคุณย่าอยากจัดการกับขยะแบบนี้ฉันจะแสดงให้เห็น หลักฐานนี้บวกกับเงินสดจำนวนมากในบ้านของรอส และเอมี่ทำให้ตำรวจเริ่มสงสัยว่า พวกเขาอาจขโมยเงินจากบ้านในวันที่เกิดการฆาตกรรม Roxy S Interview Translate เศร้า Roxy อดีตลูกจ้างของเอมี่และรอสเศร้าเอมี่เคยพูดเล่นๆว่า อยากให้ฉันจัดการให้ไหม ในตอนนั้นมันเหมือนเป็นเรื่องตลก แต่ต่อมาฉันรู้สึกว่าโชคดีที่ไม่ได้ตอบว่าใช่ นักสืบ คุณทำงานอะไรที่นั่น ร็อกซี่ ฉันเป็นช่างตัดแต่งขนสัตว์เลี้ยง และกำลังเรียนรู้อยู่ธุรกิจของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นดังนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จมากนัก นักสืบ คุณได้ยินอะไรเกี่ยวกับการทะเลาะกันไหม ร็อกซี่ ฉันได้ยินพวกเขาทะเลาะกันบ่อยครั้งส่วนใหญ่เกี่ยวกับเงินเอมี่ยังบอกฉันเกี่ยวกับการถูกเลี้ยงดูมาเธอบอกว่าเธอเป็นเด็กของพ่อ และพ่อของเธอเคยประสบอุบัติเหตุรถยนต์ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่ของเธอตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจเธอเกลียดแม่ของเธอเพราะเรื่องนั้น หลักฐานที่สำคัญที่สุดคือภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนวันฆาตกรรม ซึ่งแสดงให้เห็นรอสเดินออกจากปั๊มน้ำมัน โดยสวมรองเท้า Asics Gel Speedstar ห้า ซึ่งมีลายพื้นรองเท้าที่ตรงกับรอยเท้าเปื้อนเลือดที่พบในบ้านรถพ่วงลายนี้ ได้รับการยืนยันจากบริษัทรองเท้าว่า เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้ทำให้ชัดเจนว่ารอสคือฆาตกร The Confession Key Dialogue นักสืบ คุณจำได้ไหมว่าเคยมีรองเท้าสีแดง Asics Speedstar รอส ผมจำไม่ได้ว่ารองเท้าคู่นั้นเป็นยังไง นักสืบ นี่คือภาพจากที่เกิดเหตุและยืนยันว่าเป็นรองเท้า Asics Speedstar มีหยดเลือดอยู่บนนั้น และที่น่าสนใจคือคุณอยู่ในปั๊มน้ำมันคืนนั้น โดยสวมรองเท้าคู่นั้นถ้าคุณบอกว่าไม่ได้เข้าไปในบ้านผมแค่อยากรู้ว่ารองเท้าพวกนั้นไปอยู่ในบ้านได้ยังไง รอส ผมไม่รู้ว่ารองเท้าพวกนั้นจะมีเลือดได้ยังไงผมใส่มันที่ปั๊มน้ำมันในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม นักสืบ เราไม่พบเสื้อผ้าที่คุณใส่ในคืนนั้นด้วยถ้าคุณออกไปในบ่ายวันฮัลโลวีน แต่คุณอยู่ในวิดีโอ และรองเท้าของคุณอยู่ในบ้านพร้อมเลือดนั่นคือปัญหาใหญ่ รอส ผมไม่รู้ว่ารองเท้าอยู่ที่ไหนตอนนี้ และผมจะไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรองเท้าคู่นั้น นักสืบ เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และเรากำลังจะพิสูจน์มันถ้าคุณคิดว่าเอมี่จะไม่แตกสลายเมื่อเราพิสูจน์ได้คุณคิดผิดเราไม่ได้มาที่นี่ เพราะเราคิดว่าคุณทำ หรืออาจจะทำเรารู้ว่าคุณทำมันหลักฐานมันกำลังกองพะเนินคุณไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องนี้ รอส ถ้าผมตัดสินใจรับข้อตกลงข้อตกลงของผมจะดีกว่าเอมี่เพราะผมสารภาพก่อนใช่ไหม นักสืบ ถูกต้องแต่ไม่ว่ายังไงเอมี่จะต้องติดคุกผมเข้าใจว่าคุณมีลูกสามคน และถ้าคุณติดคุก สิบถึงยี่สิบ ปีนั่นคือสถานการณ์ที่ดีที่สุด สี่วันหลังจากการสัมภาษณ์เอมี่ และรอสถูกจับกุมในเพนเดนตันเซาท์แคโรไลนา และถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมแคทตี้สกอต ไมสกอต บาบาร่าสกอต และไวโอเลตเทเลอร์ทั้งสองถูกคุมขัง โดยไม่มีการประกันตัวขณะที่รอการพิจารณาคดีในศาลการปรากฏตัวในศาลครั้งต่อไปของทั้งคู่ถูกกำหนดไว้ในปลายปีนี้ ซึ่งพวกเขาจะได้พบกับชะตากรรมที่แท้จริงในมือของผู้พิพากษาร็อกซี่ เอส Interview Translate ร็อกซี่ อดีตลูกจ้างของเอมี่ และรอสเซลเอมี่เคยพูดเล่นๆว่า อยากให้ฉันจัดการให้ไหม ในตอนนั้นมันเหมือนเป็นเรื่องตลก แต่ต่อมาฉันรู้สึกว่าโชคดีที่ไม่ได้ตอบว่าใช่ นักสืบ คุณทำงานอะไรที่นั่น ร็อกซี่ ฉันเป็นช่างตัดแต่งขนสัตว์เลี้ยง และกำลังเรียนรู้อยู่ธุรกิจของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นดังนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จมากนัก นักสืบ คุณได้ยินอะไรเกี่ยวกับการทะเลาะกันไหม ร็อกซี่ ฉันได้ยินพวกเขาทะเลาะกันบ่อยครั้งส่วนใหญ่เกี่ยวกับเงินเอมี่ยังบอกฉันเกี่ยวกับการถูกเลี้ยงดูมาเธอบอกว่าเธอเป็นเด็กของพ่อ และพ่อของเธอเคยประสบอุบัติเหตุรถยนต์ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่ของเธอตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจเธอเกลียดแม่ของเธอเพราะเรื่องนั้น หลักฐานที่สำคัญที่สุดคือภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนวันฆาตกรรม ซึ่งแสดงให้เห็นรอสเดินออกจากปั๊มน้ำมันโดยสวมรองเท้า Asics Gel Speedstar ห้า ซึ่งมีลายพื้นรองเท้าที่ตรงกับรอยเท้าเปื้อนเลือดที่พบในบ้านรถพ่วงลายนี้ ได้รับการยืนยันจากบริษัทรองเท้าว่า เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้ทำให้ชัดเจนว่ารอสคือฆาตกร The Confession Key Dialogue นักสืบ คุณจำได้ไหมว่าเคยมีรองเท้าสีแดง Asics Speedstar รอส ผมจำไม่ได้ว่ารองเท้าคู่นั้นเป็นยังไง นักสืบ นี่คือภาพจากที่เกิดเหตุและยืนยันว่าเป็นรองเท้า Asics Speedstar มีหยดเลือดอยู่บนนั้น และที่น่าสนใจคือคุณอยู่ในปั๊มน้ำมันคืนนั้น โดยสวมรองเท้าคู่นั้นถ้าคุณบอกว่าไม่ได้เข้าไปในบ้านผมแค่อยากรู้ว่ารองเท้าพวกนั้นไปอยู่ในบ้านได้ยังไง รอส ผมไม่รู้ว่ารองเท้าพวกนั้นจะมีเลือดได้ยังไงผมใส่มันที่ปั๊มน้ำมันในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม นักสืบ เราไม่พบเสื้อผ้าที่คุณใส่ในคืนนั้นด้วยถ้าคุณออกไปในบ่ายวันฮัลโลวีน แต่คุณอยู่ในวิดีโอ และรองเท้าของคุณอยู่ในบ้านพร้อมเลือดนั่นคือปัญหาใหญ่ รอส ผมไม่รู้ว่ารองเท้าอยู่ที่ไหนตอนนี้ และผมจะไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรองเท้าคู่นั้น นักสืบ เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และเรากำลังจะพิสูจน์มันถ้าคุณคิดว่าเอมี่จะไม่แตกสลายเมื่อเราพิสูจน์ได้คุณคิดผิดเราไม่ได้มาที่นี่ เพราะเราคิดว่าคุณทำ หรืออาจจะทำเรารู้ว่าคุณทำมันหลักฐานมันกำลังกองพะเนินคุณไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องนี้ รอส ถ้าผมตัดสินใจรับข้อตกลงข้อตกลงของผมจะดีกว่าเอมี่เพราะผมสารภาพก่อนใช่ไหม นักสืบ ถูกต้องแต่ไม่ว่ายังไงเอมี่จะต้องติดคุกผมเข้าใจว่าคุณมีลูกสามคน และถ้าคุณติดคุก สิบถึงยี่สิบ ปีนั่นคือสถานการณ์ที่ดีที่สุด สี่วันหลังจากการสัมภาษณ์เอมี่ และรอสถูกจับกุมในเพนเดนตันเซาท์แคโรไลนา และถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมแคทตี้สกอต ไมสกอต บาบาร่าสกอต และไวโอเลตเทเลอร์ทั้งสองถูกคุมขัง โดยไม่มีการประกันตัวขณะที่รอการพิจารณาคดีในศาลการปรากฏตัวในศาลครั้งต่อไปของทั้งคู่ถูกกำหนดไว้ในปลายปีนี้ ซึ่งพวกเขาจะได้พบกับชะตากรรมที่แท้จริงในมือของผู้พิพากษา